เกลเกินไปค่ะลูกเกินไปค่ะลูก
เปิดคลิปชมพู่ อารยายืนถ่ายภาพครอบครัว แต่งานนี้มีคนแย่งซีน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจแฟนๆ ที่ตกหลุมรักในความน่ารักกันเป็นแถว สำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยา กับสามีไฮโซหนุ่มน็อตวิศรุต ที่ตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจถึง 3 คนด้วยกัน นั่นก็คือพี่สายฟ้าและพี่พายุ และน้องสาวคนเล็กของบ้านน้องเอบิเกลล่าสุดค่ะชมพู่ อารยาก็ได้ยกครอบครัวออกงานแบบพร้อมหน้าพร้อมตา โดยผู้จัดการคนเก่งหวานเจี๊ยบ ก็ได้อัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝาก พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า เริ่มงานก็น่ารักแล้ว ซึ่งในคลิปดังกล่าวเป็นช็อตที่ชมพู่ อารยาได้ยืนถ่ายภาพครอบครัวร่วมกัน แต่งานนี้มีคนแย่งซีนจังๆค่ะ นั่นก็คือน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของบ้าน ที่ยืนแจกรอยยิ้มสดใสให้กับกล้อง เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจแฟนๆรัวๆเลยทีเดียวละจ้า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเจ๊เกลเป็นงานแต่เล็ก บางคนบอกว่าสายฟ้าพายุอย่างกับหนุ่มเกาหลีเกาใจมาก บางคนบอกว่าเกลยิ้มธุรกิจมากลูกบางคนบอกว่าเกลสายฟ้าหล่อมาก บางคนบอกว่ายิ้มที่จริงใจของเกล บางคนบอกว่าน้องเล็กของบ้านน่ารักมาก รู้งานสุดๆเลยหนูเกล บางคอมเมนต์บอกว่าพ่อดูภูมิใจในตัวลูกสาวของเขามากค่ะ คุณแม่ออนไลน์ก็ภูมิใจไปด้วย บางคนบอกว่าเจ๊เกลเกินเบอร์ไปแล้วนะ โคตรน่ารักเลย เจ๊น่ารักมาก ยิ้มสู้หมวกสุดๆ บางคนบอกว่าเจ๊ของเราตึงสุดในรุ่น หน้ายักษ์น่ารักมากน้องเกล น้องเกลยิ้มหวานมากๆเลย เจ๊เกลแย่งซีนทุกคนเลย หนุ่มๆก็หล่อมากค่ะ คนละแนวคนละสไตล์กันเลย ทั้งพ่อและแม่ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
ยิ้ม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  ยิ้มน่ารักมากเลย เก่งมากค่ะ เกลเกินไปค่ะลูกเกินไปค่ะลูก เกลเกินไปค่ะลูกเกินไปค่ะลูก